วันนี้เราไป บ้าน
หืม
คลอง 5มารับครับ
ยายอยู่บ้าน
กับพี่เขาครับ
กับพี่อะไรนะ
พี่ปี
สวัสดีครับ เราจะไปไหนกันนะแม่กิว บ้านคลองหลวงคลอง 5ปทุมธานีใช่ไหมครับ ที่ไหนครับเนี่ย
บ้านสวนอาครับ
อยู่แถวไหนนะ
คลอง 5ครับ
คลอง 5 พื้นที่ร่มรื่นน่าอยู่มากครับ มีสระน้ำด้วย มีสวนด้วย สภาพ เพิ่งมาทำบ้าน นะครับ มะม่วง โอเคครับ อุดมสมบูรณ์ กล้วยหวีใหญ่เลยครับ กล้วยหวีใหญ่ มีน้ำคลอง ขนุน อะไรอะไรชิดเอ้ย ชิด มาแล้วมาแล้วอย่าหาวแล้ว มีศาลา กลางน้ำ แหมบรรยากาศดีครับ บรรยากาศดีมาก คลอง 5นาข้าวรอบๆเขียวขจีครับ ในบ่อเนี่ยมีปลาเยอะแยะเลยครับ เท่าที่เห็นมีปลาดุกปลาช่อน โอเคไหมพี่แม็กบรรยากาศโอเคไหม เดินมา ครับขึ้นไปดูที่บ้านหน่อย สาธุ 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 มองผ่านหน้าต่างไปเห็นทุ่งนาเขียวนะ
ใช่ใช่ มาเขาเรียกอะไรนะพี่ยงเขาเรียกว่ามานกเยอะค่ะพี่ยง
เออ เออ
ที่เราทำงานอยู่แต่ในเมืองเครียดๆมาอยู่กับธรรมชาติเสียงนกร้องเสียงอะไรแบบเออ
เออ เออ บรรยากาศดี
มันก็ดีมันก็ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพบ้านเราด้วยพี่ยง
อืมอืม สุดยอดสุดยอด
ถือว่าโชคดี